ดีครับ
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับผม
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะ
อ่ารวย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 ครับผมรวยรวย
รวยรวยเฮงเฮงค่ะก่อนอื่นก็คงต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ และอีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณแต่ตอนนี้เราเบรกอยู่ ยังไม่ได้สอนถ้าเปิดสอนเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบเนื่องจากติดโควิดกันนะคะ เป็นเรื่องของช่วงโควิดกันนะคะ ส่วนของอาจารย์โอ๊คแนะนำตัวเองเลยค่ะ
โอเคครับผมนะครับเป็นนักพยากรณ์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้รับหน้าที่ในการวางเบอร์โทรศัพท์ให้กับดีแทคนะครับผมก็สามารถพบผมตามบูธต่างๆได้นะฮะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเจอกันยากนิดนึงนะครับด้วยสถานการณ์นะอาจารย์ <laughs> แล้วก็ถ้าใครสงสัยในเรื่องโหราศาสตร์นะครับการให้ฤกษ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
รวมถึง เลิกแต่งงานเลิกคลอดบุตรนะครับออกรถ
ค่ะ
สามารถปรึกษาผมได้รวมถึงเรื่องพิธีกรรมด้วยตั้งศาลลงเสาเอกสามารถปรึกษาได้หมดเลยครับ
ค่ะ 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 โอเคค่ะนะคะ ก็สามารถพบกับพวกเราแต่ก่อนอื่นเราคงอาจจะต้องคุยในส่วนของงานบุญกันก่อนนะคะ
นะฮะ
งานบุญช่วงนี้ก็จะเน้นไปถึงเรื่องของงานบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของ หล่อหลวงปู่ทวดนะคะ
หลวงปู่ทวด
ค่ะหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ
ครับ
ก็คือ เดี๋ยวเราพูดเรื่องของปฏิทินก่อนก็ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเดินหนีเราไป
อืมไปถึงก่อนนะฮะ โอเค
<laughs> นะคะ
<laughs>
เราโชว์ผลงานกันก่อนนะคะ ผลงานของวันที่ 17 มกราคมนะคะ เลขเด่นของเราคือเลข 3 นะคะ ก็จะมี 95 และ 15 ข้างล่างนะคะ แล้วก็ 3 ตัวล่างก็คือ 935 นะคะ ส่วนวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 เลข 3 กับเลข 9 นะคะ ต่อไปวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 กับเลข 9 ก็คือ 39 นั่นเองนะคะ วันที่ 1 มีนาคม เราให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 เลขที่ออกก็คือ 73 และ 38 ค่ะนะคะ ส่วนวันที่ 1 เมษายน นะคะ 1 เมษายน เราให้เน้นอยู่ที่เลข 7 นะคะ เราก็จะออกเลข 0550 นั่นเองนะคะ ส่วนวันที่ 16 เมษายนนะคะ เราให้เน้นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 87 ค่ะนะคะ แล้วก็ 2 พฤษภาคมนะคะ เราให้เด่นอยู่ที่เลข 2 ค่ะนะคะ เลขที่ออกคือ 27 ค่ะ และต่อไปงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนี่เองนะคะ เราให้เด่นอยู่ที่เลข 9 กับเลข 1 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 41 กับ 97 ค่ะนะคะ ก็แสดงความดีใจกับแฟนคลับ และคนที่ได้รับปฏิทิน เลขเด็ดตาทิพย์ของพวกเราไปนะคะก็คงรวยๆเฮงๆอย่างแน่นอนค่ะเพราะเลขของเราไม่ธรรมดา
ใช่ตอนนี้อาจารย์ก็ยังจัดพิมพ์ต่อใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นถ้าใครอยากได้
นะ จริงๆเราจะเอาแค่นี้อะค่ะแต่เราก็มีแฟนคลับ
อ๋อ
ขอผลิตเพิ่ม
จากงวดล่าสุดจากงวดล่าสุดที่เข้ากันกระจุยกระจาย
นะ ก็เข้ากันกระจุยกระจายจนต้องบอกว่าอาจารย์ขอผมเหอะ
<laughs> ขอเพิ่มนะครับขอเพิ่มขอเพิ่ม
ขอเพิ่มนะคะเพราะว่า ปัจจัยที่จะเข้า VIP เลยตรงเนี้ยยังไม่พร้อม
โอ
นะคะก็เลยขอเข้าไปที่ขอบูชาเลขเด็ดตาทิพย์เราก็โอเคให้เพราะตกราคาเล่มละ
เค ได้ได้ยินดียินดี
2,500 บาทนะคะและยังแถม พี่ปีเสียของเราอีก1เส้นก็คือ 1,650 บาทให้ฟรีนะคะ
ปีเสียให้ด้วยนะฮะ 650 บาทครับ โอเค
และถ้าคุณจะให้ดีนะคะก็จะเป็น ยันพระราหูของอาจารย์เตี๋ยวควบคู่กันไปก็ได้เช่นกันนะคะ
ยันพระราหู โอ๊ยโทษนะ นี่นะฮะยันพระราหู
ก็คือ รับขนมจีบซาลาเปากับพวกเราด้วยนะคะประมาณนี้
ใช่นะครับเป็นชุด combo set นะฮะ
นะคะก็
อร่อยกันเลยทีเดียว
แนะนำว่าให้บูชาสักสองแผ่นนะคะแผ่นหนึ่งเพราะราคาไม่แพงค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ราคาแค่1,900 ไม่ใช่ 199 ค่ะ
199 บาทเท่านั้นเองนะครับไพ่พระราหูยันพระราหู
นะคะหนึ่งแผ่นเอาไว้บนหิ้งพระอีกหนึ่งแผ่นเอาไว้ติดตัว
ติดตัวไปไหนมาไหน
นะคะโชคลาภจะได้ติดตามตัวเราไปด้วยประมาณนั้น
ใช่ถูกต้องนะครับไพ่พระราหู
นะคะ เนาะ
ทีนี้ก็เรื่องบุญไหมอาจารย์
เรื่องงานบุญค่ะ
อือฮึ
อาจารย์โอ๊คผู้ช่วย
ก็ เรื่องงานบุญนะครับก็จะมีของอย่างแรกก็เป็นหลวงปู่ทวด
ค่ะ
นะครับที่เรา จะร่วมกันตอนนี้หลวงปู่ทวดที่วัด สร้างร่วมสร้างหลวงปู่ทวด
วัดเขากวดค่ะนะคะสร้างหน้าตัก59 นิ้วนะคะ
วัดเขากวดนะครับ 59 นิ้วใช่
1,000 บาทนะคะจะ
จะได้ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่นะคะแล้วก็เราจะเขียนชื่อให้ชื่อ
ก้อนใหญ่นะครับ ใช่ชื่อนามสกุล
นามสกุลวันเดือนปีเกิดให้
ครอบครัว
นะคะ
นะฮะ
ขอประมาณสัก3ชื่อละกันนะคะ
สามชื่อนะโอเคส่วนก้อนเล็กลงมานะครับก็จะเป็นก้อนกลาง 500 บาทนะฮะก้อนนี้ก็จะเป็นชื่อคู่กันเนาะ
ก้อนกลางก็ 500 บาท นะคะ ก็อาจจะประมาณสัก2ชื่อละกันนะคะ
โอเคได้ครับสร้างสักสองชื่อส่วนก้อนเล็กก็จะเป็นชื่อเดียว
ส่วนก้อนเล็กขอเป็นสักชื่อเดียวละกันนะคะ
นะครับของแต่ละบุคคลไป
จ้ะนะ
แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับแต่เราก็จริงๆเราก็อยากจะให้เป็นครอบครัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าก้อนใหญ่ไปเลยได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าจะได้ร่วมกันทำบุญทั้งตระกูลกันไปเลยทีเดียว
จ้ะ จ้ะ
นะฮะส่วนอย่างที่สองก็เป็นบุญเกี่ยวกับ
โอเคค่ะ อันนี้บุญเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าเรากำลังเตรียมงบประมาณอยู่นะคะแต่ว่าปัจจัยไปไม่ถึง
บุญเร่งด่วน อือฮึ อืมก็เรื่อง
เราไปเช็คราคาเครื่องช่วยหายใจมาจากทางโรงพยาบาลนะคะ 200,000 กว่าบาท
น่าจะน่าจะ 200,000 200,000กว่าบาทเยอะมากแพงมากฮะ
ค่ะ นะ เราก็เลยคิดว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วมั้งเพราะว่างบประมาณที่ได้มาตรงนี้ได้แค่หมื่นช่วงหมื่น
อือฮึ
ช่วงหลักหมื่นหลักหมื่น
ใช่ประมาณ20,000เท่านั้นเองครับ
หมื่นสองหมื่น ประมาณ20,000ซึ่งเรามองว่ามันน้อยอะค่ะมันน้อยมันไม่พอก็เลยคิดว่าจะต้องซื้อเป็นเครื่องช่วย
อือฮึ อือฮึ เอาเครื่องผลิตออกซิเจน
เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องผลิตออกซิเจน
เพื่ อช่วยทางการแพทย์อีกทีหนึ่งนะครับให้
ช่วยการหายใจได้อีกทีหนึ่งนะคะ
ช่วยได้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเครื่อง
เพราะมูลค่าเครื่องหนึ่งเนี่ยประมาณอยู่ที่35,000ที่อาจารย์เคยซื้อให้คุณพ่อ
ช่วยหายใจเนี่ย 35,000 ยังโอเคยังไหวยังไหว
ประมาณนั้นนะคะ
นะครับแต่ว่าเครื่องช่วยหายใจนี่โอ้โหแพงแพงมากแพงมากเราไปเช็คราคาแพงมากฮะ
แพงจริงแพงจริงจัง แล้วก็ประมาณผลิตออกซิเจนได้10 ลิตรนะคะซื้อตัวใหญ่เลยนะแต่ราคา 35,000 ค่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราจะผลิตออกซิเจนให้กับคนไข้คนป่วย
ค่ะ
นอกนั้นมีอะไรไหมหอระฆังไหมอาจารย์
แล้วก็จะมีหอระฆังนะคะแต่อันนี้จะเป็นโครงการระยะยาวเนาะ
หอระฆังนะครับ โครงการระยะยาว
แล้วก็อีกอันนึงที่จะเป็นโครงการที่เร็วๆหน่อยก็คือพระบาทน้ำพุ
วัดพระบาทน้ำพุไหม พระบาทน้ำพุ
ช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์
ใช่ครับช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์นะฮะ
ค่ะ
ทุกคนต้องการกำลังใจนะครับทุกคนต้องการกำลังใจทุกคน
ถูกต้องค่ะ
เราก็อย่ามองข้าม เขาเรียกฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งในสังคมไปแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
นะ
ทุกคนสามารถร่วมบุญกับเราได้ครับเราจะยินดีมากๆนะฮะจะได้ทำบุญด้วยกันนะครับในนามของพวกเรานะฮะ
ค่ะ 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 นะคะ
โอเคครับ
เราก็มาโชว์ผลงานกันในของรอบที่แล้วกันนะคะในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์
อ่า ขอให้ของอาจารย์ตายก่อนเลย โทษนะครับ
นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของเรางวดที่แล้วอาจารย์เน้น1 1อะไร1 4แบบนี้เลยค่ะนะคะถ้าท่านฟังท่านจะรู้เลยว่าอาจารย์พูดอย่างนี้จริงๆนะคะและ3ตัวล่างคือ8
14 <laughs>
4 3นะคะแล้วก็3ตัวล่างอีกชุดหนึ่งก็คือ6
843
1 6 5 1 เนาะประมาณนี้ค่ะ
อืม 651
ก็เอางวดนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปนะคะในส่วนของเลขเด็ด
นะฮะ ดูคลิปก็หลายๆคลิปครับประเมินกันเยอะๆนะฮะ
ค่ะนะ
แล้วท่านก็จะได้รับเลขเด็ดไปแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง
ค่ะ ส่วนของ เลขดับ
เลขดับ
นะคะเลขดับงวดที่แล้วเลขดับคืองวดเลขที่ไม่ออกนะคะ
เลขดับคือเลขไม่ออกนะ เลขที่ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะคะคำว่า8 9 7กับ97ไม่ออก97ไม่ออกนะคะ
นะฮะ นะครับเอา 79 7 7 79 79 79นะครับไม่มี
ไอ้ 79ไม่ใช่ 9 79 79ไม่มีนะคะ 97ก็ไม่มี7 97ก็
<laughs>
ไม่มีเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในงวดนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเลขดับก็คือเลขที่ไม่มานะคะ
ไม่มี ไม่มานะครับไม่มีเลขดับดับก็คือหายไปไม่มีนะครับดับไปเลยไม่มีเลยนะฮะ
จ้ะโอเค ดับไปเลยไม่มีเลยเนาะ เราก็มาดูในส่วนของทักษะพารวย
ทักษะพารวย
นะคะ
นะครับ
ในส่วนของทักษะพารวยของอาจารย์ นี่นะคะเลขที่ออกนะคะก็คืออยู่ใน เลขของไพ่ Hermit นะคะ
ไม่มี
หรือไม่ก็เป็นหินของแมนัสนะคะก็คือ4114นะคะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
เลขตรงนี้เราบอกแล้วนะคะว่ามันออกทั้งออมสินธกสนะคะธกสงวดที่แล้วออก 53ออมสินออก32 นะคะแบบนี้ค่ะก็ขอแสดงความดีใจนะคะหลายท่านเลยที่
อือฮึ อือฮึ 32 นะครับ มีคนถูกแน่นอน
ถูกแน่นอนและถูกเยอะด้วยงวดนี้ต้องบอกว่าถูกเยอะจริง
มีคนถูกแน่นอน ไลน์มาหาผม 3-4 ท่านนะครับว่าถูกกัน
ๆแล้วก็พอถูกเสร็จเขาก็โอนเงินบริจาคอุ้ยวันนี้ถูกเยอะหนูขอร่วมนู่นเนี่ย
แน่นอน อือฮึ ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะป้าภัยนะคะแกบอกว่าปีเสี้ยของแกเป็นสีปกติเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่แกออกชมพูแดงเข้ม
นะฮะ เคย ของแกก็ออกจากแกบอกว่ารู้สึกจะออกแดงๆชมพูชมพูจะแดงๆแล้ว
ชมพูแดงเข้ม
อ่าฮะ
ออกเข้มเข้มชมพูเข้มเข้มแดงแดงอะค่ะแกเลยซัดหนักวันนั้นแกก็เลยรวยเลยใส่ยับเลยนะคะก็ต้องดีใจด้วยอีกท่านหนึ่งค่ะลงมาโพสต์อยู่ในใต้คลิปของวันนี้ที่เราอัดรายการกันนะคะคุณ
แกก็เลยใส่ยับเลย <laughs> อือฮึ
จันยาเนาะนะคะลงมาบอกว่า
กันยา
เขาเห็นเลขขึ้นบนไหมตัวนี้
อืม
นะคะแฟนแกเห็นเป็นเลข657แต่แกกลับ6กับ9เป็นตัวเดียวกันเพราะอาจารย์ย้ำแล้วว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม ก็เลยเลาะก็เลย เรียบร้อยเลยกิน
แกก็เลยเลข
<chuckles>
957ด้วย
อ๋อสามตัวตรงสามตัวสามตัวโต๊ดสามตัวโต๊ดเลยนะครับ
แกก็เลยถูก3ตัวโต๊ด 3ตัวโต๊ด นะก็ต้องแสดงนี่คือโชคลาภของแต่ละคน
เอ๊ะ ผมได้รู้สึกว่ามีคนแฟนคลับบอกเยอะนะอาจารย์ว่าไอ้หินไหมเนี่ยมีคนเห็นเลขเยอะแล้วนะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีคนเห็นเลขเยอะนะครับมีคนเห็นเลขเยอะแล้วนะ มีคนเห็นเลขเยอะแล้ว
หลายคนเลยแล้วก็มีหลายคนแคปหน้าจอมาให้อาจารย์ดูด้วยนะคะว่าอาจารย์เนี่ยหนูเห็นเลขนั้นหนูเห็นเลขนี้ประมาณนั้นซึ่งวันนั้นน่ะมีลูกศิษย์มาแล้วอาจารย์บอกอุ้ยนี่ไงอาจารย์เห็นเลข53
ใช่ อือฮึ อือฮึ
หวยออก ฮานอยค่ะ 53
อ๋อ 53
เห็นไหม Amazing ไหมเนาะนะคะ1เส้นนะคะตอนนี้ลดราคา
ใช่ เออ
40% ทุกอย่างเลยลด 40% ให้ช่วยเหลือโควิดอยู่2เดือนนะคะ
อะฮะ ครับ
แล้วก็ สุด1เส้นจะได้VP ของอาจารย์ต่าย3งวด
สามงวดเลยนะสามงวดเลย
นะคะ 3 เส้นจะได้10งวดแล้วก็จะได้
10 งวด
VP ได้สูตร1และสูตร2นะคะอาจจะเป็นที่ปีเสียนะคะเป็น
อือฮึ อ่าเป็น เอาผสมหินน้ำผึ้งอะไรไหมนะ
เป็นหยกเป็นหินไหมเศรษฐี
หินอ๋อหินมหาเศรษฐี
แล้วก็ดวงตาสวรรค์นะคะเป็น
นะครับ อือฮึ ตะกรุด
อะไร ตะกรุดยัน5แถวนะคะแล้วก็เป็นหยกน้ำผึ้งนะคะ
หยดน้ำผึ้งนะครับ
หรือจะเป็นตะกรุด
ยกฐานะ
ไม่ใช่ยกฐานะนะคะแล้วก็ตะกรุด
ยกฐานะ
น้ำผึ้ง สีผึ้งมหาเสน่ห์อ้าวลิ้นพันกันซะละ
อ่าสีผึ้งมหาเสน่ห์ <chuckles>
นะคะแล้วก็นี่ค่ะลูกประคำ
สำหรับสวดมนต์สำหรับสวดมนต์นะ
นะคะเอาไว้สวดมนต์ซึ่ง
มีน้ำเต้าดูดซับด้วย
ด้านล่างก็จะเป็นน้ำเต้าดูดซับดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะมีอยู่คนหนึ่งเขาถาม
แฟนคลับเรา
อาจารย์ว่าอาจารย์ดูดจุ๊บจุ๊บดูดยังไง พูดยังไงดีอาจารย์เลยส่งการ์ตูนไปเป็นรูปเด็กดูดนม <laughs>
<laughs> เพราะว่า
ดูดขวดนมขวดนม
มีแฟนคลับคนหนึ่งบอกว่า
จ้ะ
เช่ามาของยังไม่ถึงเลย
อือฮะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
<laughs> ของยังไม่ถึงเลย
เนาะ ของยังไม่ถึงเลยถูกแล้ว
ถูกแล้วน้ำเต้าดูดซับนะครับผมแนะนำให้มีนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาตัวเรานะครับเป็นการปรับฮวงจุ้ยที่ดีด้วย
ค่ะ จ้ะ มันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยด้วย นะคะหรือว่าอยากจะเป็นอันนี้ นะคะ ลูกหนึ่งก็ได้นะคะก็สามารถเข้า VP ของอาจารย์ต่ายได้15งวดค่ะ
อือฮึ
ลูกนี้นะคะ
ควรมีไว้แต่งบ้านนะครับของแต่งบ้านช่วงนี้ปรับฮวงจุ้ยกำลังดีเลย
ค่ะประมาณนั้น นะ ประมาณนี้แต่ว่าไซส์ใหญ่เราจะไม่ได้ลดนะคะเพราะต้นทุนมาแพง
อ่าครับ
ค่ะ ประมาณนี้
โอเค
แล้วก็ ถ้าอยากจะได้ปฏิทินก็เล่มนี้
อ่าฮะ
นะคะมูลค่า 2,500 บาทนะคะ
ใช่
ตกหารเฉลี่ยแล้วตกงวดหนึ่งแค่120 บาทเอง
ใช่
นะคะถือว่าคุ้มนะคะแล้วก็เข้าอย่างที่เราอาจารย์เชียร์พูดไปแล้วทั้งหมดนะคะแล้วก็
ร้อยกว่าบาทเอง นะครับ อือฮึ
สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยค่ะ
อือฮึ2626
090-928-2626 และ ID Line
อืม
635915 ค่ะ นะคะอยากจะเข้า
อือฮึ
VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ
อือฮึ
อยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าขอสั่งปฏิทิน
ขอสมัยทิน
นะคะ
ครับ
อยากจะทำบุญหรือดูดวงหรือจะเรียนก็แจ้งมาเลยค่ะ ขอเลขที่บัญชีบุญนะคะแบบนี้ได้เลยนะคะ
อือฮึ
ติดต่อที่หมายเลขนี้ค่ะ
อือฮึ
635915 นะคะ ID Line ค่ะส่วนสมมุติว่าอยากจะให้อาจารย์โอ๊ค
ครับ
ดูในส่วนของ การให้ฤกษ์
นะฮะ
การตั้งศาล การบวงสรวง
ก็ที่นี่เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยครับ 0816174588นะครับ0816174588แล้วก็ ID Line ก็
ติดต่อเบอร์นี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Judobjj นะครับผม
ค่ะ
นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรื่องเกี่ยวกับให้ฤกษ์การตั้งศาลต่างๆนะครับสามารถปรึกษาได้เลย
โอเค ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าในส่วนของวันนี้เนี่ย ของอาจารย์โอ๊คเนี่ย จะมีดาวนำโชคเลขอะไร
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ฤกษ์ให้โชคของอาจารย์โอ๊คเนี่ย งวดนี้เด่นที่ตัวไหนเดี๋ยวเรามาว่ากันค่ะแต่วันนี้เรามาดูเรื่องของราศีไหนจะจับเงินล้า
อือฮึ อือฮึ ล้านนะครับราศีจับเงินล้านเรามาดูกัน
นนะคะ เราก็ว่ากันด้วยราศีเมษเลยค่ะ
นะฮะ
นะคะ ราศีเมษเขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างจะหลั่นล้าได้ไพ่เดอะฟูลนะคะ
อืม
จะหลั่นล้าจะเป็นคนที่ชอบอิสระไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใครนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงของการที่ถ้าถามถึงเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีความรักไปเรื่อยๆ ความรักยังไม่ได้สรุปหรือลงตัวกันดีนะประมาณนั้น
ยัง ไม่ลงตัว ไม่ลงตัว
แต่การเงิน
ถ้าถามถึงโอกาสอาจารย์โอกาสใหม่ๆได้ไหม
ได้ค่ะ หมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นหรือโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักเรื่อยๆยังไม่ลงตัวนะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินช่วงนี้พอประมาณไม่ได้มากมายนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็อาจจะยังไปได้เรื่อยๆอยู่ยังไม่ได้ใหญ่โตหรือมากมายนะคะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยแจกเลข 30 ไปค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีโชคกับพวกเรา
เลขนำโชคนะครับเลข 30โอเคครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อมานะครับที่ราศีพฤษภนะครับผมราศีพฤษภเนี่ย ได้ไพ่เดทนะฮะไพ่เดทเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏขึ้นทุกท่านอย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนักนะครับไพ่เดทเนี่ยหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าท่านตัดจบอะไรบางอย่างได้ท่านอาจจะปิดงานได้นะครับจบงาน finish job บางอย่างได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านไหนเกี่ยวข้องกับการแพทย์
ค่ะ
นะครับจะเด่นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์นะฮะแล้วก็พยาบาลกลุ่มหมอเภสัชพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพเหล่านี้
ค่ะ
ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพไว้นะฮะ
ค่ะ
การทำสัญญาต่างๆเนี่ยอาจจะมีข้อติดขัดได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเราเลยแจกเลขนำโชคให้จากชาวราศีพฤษภครับซึ่งคือเลข63นั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ ในราศีมิถุนนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะใจร้อนอยู่นิดหน่อยนะคะ เป็นคนที่อาจจะต้องร่มๆเย็นๆนิดนึงนะคะ เป็นคนที่มองในเรื่องของความถูกต้องเที่ยงธรรม
อือฮึ
นะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะแต่งงานช้านิดนึง หรือช่างเลือกได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชค งวดนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคนราศีมิถุน
อืม ครับ
เลขที่จัดไปคือ 53 ค่ะ
53 โอเคครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎนะฮะคุณปูนะครับ
ค่ะ
Wheel of Fortune นะครับ
โอ้ยท่าทางฉันจะรวยงวดนี้
โชคเหวี่ยงเข้ามาหาคุณแล้วนะฮะกงล้อมหาสมบัติได้หมุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสริมบารมีด้วยการทำบุญสักนิดหนึ่งจะดีมากนะฮะทำบุญกับทางเราก็ได้นะครับแล้วก็จะบอกว่าชาวราศีกรกฎมีโชคมีลาภแน่นอนนะฮะ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถามเกี่ยวกับที่ดิน Wheel of Fortune เนี่ยช่วยส่งผลในเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับที่ดินด้วยนะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคทุกชนิดด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณดวงดีแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
สมัครงานก็สำเร็จทำอะไรก็จะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่เหมาะในเลขให้โชคเลขมงคลเนี่ยก็คือ62นั่นเองครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจัดไปค่ะนะคะท่าทางอาจารย์ต่ายจะรวยแล้วแน่นอน <laughs> นะคะ
นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ครับ อ่า
ส่วนสำหรับคนราศีสิงห์ได้ไพ่ The Empress ช่วงนี้จะ
Empress
อาจจะอยู่บ้านนานไปหน่อยอาจจะออกคุ้มทวมนิดนึง <laughs> นะคะดูแลสุขภาพนิดนึงแล้วกันค่ะช่วงนี้จะหลั่นล้าสบายๆชิลๆนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องความรักถือว่าความรักช่วงนี้กำลัง
อ๋อ
Happy Ending นะคะความรักลงตัวดีนะคะไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะคะ
อ๋อใช่ใช่ ฮะ อือฮึ
แล้วก็เป็นคนที่ ใจเย็นใจดีเป็นผู้ให้ที่น่ารักมากมายนะคะถือว่าช่วงนี้จังหวะของราศีสิงห์รวยค่ะนะคะเราจึงจัดเลขมันไปเลยนะคะ37ค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ต่อไปค่ะ
ได้ครับผมชาวราศีกันนะครับชาวราศีกันช่วงนี้ถ้าเกิดไพ่แฮงแมนขึ้นมาเนี่ย มันจะบอกว่าสภาวะถึงความเครียดนะครับความเครียดหรือมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่แฮงแมนยังมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขบคิดกับมันให้เวลากับมันนะครับถึงคุณจะโดนปัญหานี้ก็ตาม
ใช้เวลาตรึกตรอง
ใช้เวลาตรึกตรองให้ดีมันยังมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะสามารถหาทางออกของปัญหาได้แม้ว่าเรื่องปัญหานั้นจะหนักหน่วงแค่ไหนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกันเนี่ยใจเย็นๆหยุดนิ่งสักนิด
ค่ะ อือฮึ
คุณคิดแล้วคำตอบเหล่านั้นจะมาหาคุณนะครับไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะผิดหวังในเรื่องอะไรก็ตาม
อือฮึ อือฮึ
คุณยังสามารถที่จะเจอทางออกของมันได้นะฮะแล้วก็เลขมงคลสำหรับชาวราศีกันก็คือเลข32นะครับ32นะครับเป็นเลขมงคลให้โชคของชาวราศีกันนั่นเองครับผม
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะราศีตุลนะคะได้ไพ่ The High Priestess นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงของการที่เป็นคนที่น้อยใจได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ
อ่าได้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 
อาจจะมีเรื่องของ
จิตใจนิดนึงกระทบจิตใจนิดนึง
จิตใจที่ ไม่นิ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงของการมีเรื่องของเก็บกดเรื่องของความไม่เข้าใจกันก็ได้เช่นกัน
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
ในเรื่องของความรักเลือกให้ดีนะคะมีโอกาสของการเจอคนมีเจ้าของได้เหมือนกันค่ะแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคจัดไปเลยนะคะงวดนี้60 ค่ะ
ครับ ใช่ โอเคครับต่อมานะครับชาวราศีพิจิกนะครับ Devil นะฮะ Devil หนึ่งหมายถึงพลังงานลึกลับก็ได้หมายถึงสิ่งลึกลับก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะเปลี่ยนไพ่
ค่ะใช่
Devil ให้เป็นเรื่องดี ท่านใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้สิ่งลี้ลับที่ท่านมีอยู่นะครับองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถเสริมบารมีของท่านในเรื่องนี้ได้นะฮะแต่สิ่งที่ต้องควรระมัดระวังเลยคือเรื่องเกี่ยวข้องกับอบายมุขท่านอย่าติดเที่ยวมากเกินไปหรือว่า
ค่ะ
อย่า เข้าไปในแหล่งที่มันเป็นอบายมุขมากเกินไปนักนะครับใช่เรื่องหวยอย่างเดียวพอนะฮะเรื่องอื่นให้หลีกๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังคนอิจฉาริษยาด้วยไพ่ Devil ให้ระมัดระวังให้ดีนะฮะชาวราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด็ดของชาวราศีพิจิกเลขนำโชคนะครับ
เล่นหวยอย่างเดียวพอค่ะ ค่ะ อืม 52
52นั่นเองนะครับคือเลข52นั่นเองนะครับจัดกันไปเลยนะครับผมยาวๆ
ค่ะส่วนราศีธนูนะคะเขาบอกว่าราศีธนูได้ไพ่Hierophant The Hierophant เขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะ รู้สึก อยากเข้าวัดอยากทำบุญอยากถือศีลได้ไหมก็ได้เช่นกันและช่วงนี้จะเป็นช่วงของคนที่อาจจะมีเรื่องของปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นได้ไหมก็ได้เป็นช่วงของการที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะก็ต้องยินดีด้วยแต่ในเรื่องของความรักอาจจะต้อง slowly นิดนึงค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะเลือกหน่อยนึงก็แล้วกันนะคะในเรื่องของโชคลาภไม่ต้องรอค่ะจับไปเลยนะคะกับเลข56ค่ะ
โอเคครับต่อมานะครับชาวราศีมังกรนะฮะช่วงนี้ชาวราศีมังกรได้ไพ่เดอะมูนคือสภาวะของความเครียดนะครับนอนไม่หลับกระสับกระส่ายความเครียด ทีนี้ในเรื่องของ The Moon เนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังอย่างหนึ่ง The Moon หมายถึงน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระวังอุบัติเหตุทางน้ำให้ดีท่านใดก็ตามที่จะต้องลงน้ำหรือเทียมอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ
ค่ะ
ระมัดระวังเรื่องทางน้ำให้ดีนะครับชาวราศีมังกรนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นความเครียดความกังวลของท่านเนี่ยเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกนะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นจาก สิ่งที่ท่านอาจบางทีอาจจะมองไม่เห็นคิดว่ามันไม่เครียดแต่มันเครียดหลบในนะฮะมีเรื่องให้กังวลนะครับทั้งเรื่องการใช้จ่ายเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเพราะฉะนั้นขอให้ท่านตั้งสตินิดนึงนะครับใช้ธรรมะเข้าช่วยนะฮะแล้วก็ทำบุญเสริมบารมีตัวเองสักนิดนึงนะครับสิ่งนั้นจะช่วยทำให้สภาวะจิตใจของชาวราศีมังกรดีขึ้นได้นะฮะแล้วก็เลขมงคลนะครับหรือเลขให้โชคสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย
อือฮึ
ก็คือเลข75นะครับผมเลข75นั่นเองนะครับโอเคครับ
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะในราศีกุมนะคะได้ไพ่สแตรงเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นหญิงเก่งค่ะนะคะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้เก่งมากมายนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็ในเรื่องของการบริหารถือว่านางสุดยอดจริงๆค่ะ
อืม
นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของความรักเขาบอกว่าเอาอยู่นะคะเป็นไพ่แห่งการที่สามีเกรงใจนะคะประมาณนี้
<laughs> ใช่ใช่มีคนเกรงใจครับ
ค่ะนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภบอกว่าช่วงนี้ให้ยึดเซนส์ตัวเองคาดว่าเดาว่าประมาณว่าถือว่าโดดเด่นนะคะงวดนี้ถือว่าจัดไปเลยค่ะ61 ค่ะในราศีกุม
อืม โอเคครับ ส่วนชาวราศีมีนนะครับ
ค่ะ
เป็นไพ่ที่ดีมากนะครับคือไพ่เดอะซันนะครับบ่งบอกถึงความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ
จ้า ค่ะ
การเจรจาติดต่อกับหน่วยงานราชการก็ดีการต่างประเทศก็ดีนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี
ค่ะ
มักจะได้รับความร่วมมืออย่างดีราบรื่นปลอดโปร่งมีความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ได้ผลนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนจะเริ่มธุรกิจใหม่
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ดีมาก
ค่ะ
นะฮะการประสานงานทุกอย่างราบรื่นเงินทุนทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ขอให้ท่านถ้าเกิดจะเสริมบารมีเข้าไปเนี่ยหาเครื่องรางบางอย่างมาเสริมบารมีด้วยก็ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ทำให้ชีวิตของท่านจะ แจ่มจรัสรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะฮะเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมเลขนำโชคสำหรับชาวราศีมีนก็คือเลข46นั่นเองครับในครั้งนี้เลข46 นั่นเอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอเคค่ะเราก็พูดไปหมดแล้ว12 ราศีแต่ที่เรายังไม่พูดก็คือว่าผลงานเด่นของอาจารย์โอ๊คในช่วงของดาวนำโชคเป็นอย่างไรลองดูสิคะ
นะฮะ 12ราศีครับ อ๋อโอเค ได้ดาวนำโชคนะฮะคราวที่แล้วก็บอกไปเลยนะครับว่า งวด วันที่16พฤษภาคมนะครับ ก็คือนี่นะฮะ
1 4
14เห็นไหมครับ14ชัดๆเลยนะฮะ14ชัดๆเลยนะครับไม่มีกลับเลยนะครับ
อือหือ
ที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะฮะแล้วไม่พอนะครับผมยัง ไปกระหน่ำซ้ำในเรื่องของเรื่องให้โชคอีก
ค่ะ
นะฮะ ชัดเจนที่ผมบอกไปนะครับ <laughs> ชัดเจนจริงๆก็คือ <laughs> ที่บอกไปก็คือ
เพชฌฆาตเลิกกับราชาเชิดนะคะ
เพชฌฆาตกับราชา นะครับ 14เน้นๆ
อือฮะ
ตรงตัว
ค่ะ
นะครับบอกไปแล้วนะครับ14เน้นๆตรงตัวเดี๋ยวต่อไปในชั่วโมงของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นให้อีก
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมจะเน้นให้อีกนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการเน้นให้นะครับ
นะคะ ค่ะ อยากให้ฟังให้จบนะคะอย่าฟังอย่าสคริปต์อย่าฟังข้าม
ใช่ฟังให้จบนะครับอย่า skip ข้าม เดี๋ยว บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีพูดผมว่าผมพูดไปแล้ว
พูดแล้วค่ะยืนยันว่าพูดแล้วแต่คุณอาจจะสคริปต์หรือฟังไม่จบ
พูดแล้ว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  อย่า skip ข้ามนะครับอย่า skip ข้ามนะครับมันบอกไว้แล้วแน่นอนนะฮะในเรื่องของตัวเลขตรงนั้น
นะคะ จ้ะ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบางท่านยังถามมาส่วนของฤกษ์นำโชค
ใช่
ฤกษ์นำโชคโชคนะคะ ถามถึงเรื่องของการดูเรื่องของฤกษ์ว่าวันนั้นหวยออกอะไร
เลิกประจำ เลิกที่มันจะออกเลิกอะไร
ซึ่งอาจารย์โอ๊คบอกแล้วค่ะนะคะบอกแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากไม่เชื่อ
นะฮะ
ก็สามารถหาซื้อปฏิทินนี้ได้นะคะปฏิทินฤกษ์มงคลนะคะซึ่งในนี้จะบอกเลยความมงคลอะไรเป็นยังไง
ใช่ ในนั้นมันจะบอกเลยนะครับว่า วันที่บอกเป็นยังไง
นะคะอันนี้เราไม่ได้ ส่วนได้ส่วนเสีย <laughs> ไม่ได้ค่าเสนอไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้ค่าอะไรนะคะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่มีนะครับอันนี้เราใช้ ในวงการโหรใช้เล่มนี้กันแพร่หลายอยู่แล้วนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาใดทั้งสิ้น
ค่ะ นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำราคาเล่มหนึ่ง240 บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ใช่ สาขาบางขุนนท์นะครับ
นะคะหรือคุณจะติดต่อไปที่หมายเลข 0814410639 ก็ได้ค่ะ
ใช่ได้เลยนะครับ
ติดต่ออาจารย์พรชนันนะคะ
อาจารย์พรชนัน
ใช่ค่ะแกจำหน่ายเล่มนี้อยู่อาจารย์ไม่ได้แต่มีคนถามมาเยอะจนอาจารย์บอกงั้นคุณไปซื้ออ่านเอาแล้วกันนะ
นะครับ เล่ มนี้สุดยอดมาก เดี๋ยวผมจะไป
ประมาณนั้น
ย้ำในช่วงของดาวนำโชคให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเล่มนี้ถือว่าได้มาตรฐานนะคะ
นะฮะ สุดยอดเล่มนี้สุดยอดนะครับใช้กันแพร่หลายมาก
สุดยอดแล้วแล้วก็ยังบอกถึงฤกษ์แต่ละฤกษ์ว่าฤกษ์เป็นอย่างไรนะคะฤกษ์เป็นอย่างไรอย่างละเอียดยิบนะคะก็ลองหาซื้อเอาจะได้
ใช้ดีมาก ใช้ดีมาก ครับ
ไม่สงสัยกันว่าฤกษ์นั้นออกอะไร
จะวันนั้นออกวันนั้นออกเลขอะไรอะไรเงี้ยในนี้บอกไว้แล้วนะฮะสามารถหาซื้อกันได้เลยเปิดกันดูกันได้เลย
ค่ะค่ะ นะประมาณนั้นแต่ท่านบอกว่าโอ้ยไม่อยากจะถามไม่อยากหาซื้อยากฉันอยู่ไกลฉันอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถติดต่ออาจารย์โอ๊คเลยนะคะว่า
ใช่ใช่นะครับโทรเข้ามา แล้วก็หรือว่าใช้ ID Line ก็ได้
งวดนี้เล่นเลิกอะไรหรือจะทักไลน์มาหาอาจารย์โอ๊คก็ได้
ใช่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็คือตอบทุกท่านนะฮะเนี่ยตอบทุกท่านตามเบอร์โทรนี้นะครับ
ค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะคะ
0816174588 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ID Line ก็ Judobjj นะครับผม
นะคะ
นะฮะติดต่อเข้ามาได้ฮะ
ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ถามได้เลยว่า
ตอบทุกเคส
เลิกงวดนี้เล่นอะไรเน้นตัวไหนยังไงติดต่อได้เลย
ใช่เน้นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับติดต่อมาได้ผมก็จะตอบไลน์ตอบกลับไปให้นะครับคราวที่แล้วก็ตอบกลับไปให้ทุกท่านเลย
นะคะ จ้ะประมาณนั้นนะ จ้ะนะประมาณนั้นก็ลองติดต่อสอบถามดูนะคะเพื่อจะได้มีโชค
ครับ
เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะเพราะเราก็อยากปรารถนาว่าสิ่งที่เรามาทำตรงจุดเนี้ยก็คือการที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีโชคลาภมีแก้ปัญหาปลดหนี้กัน
ใช่ใช่ ปลดหนี้ อืม
ซึ่งหลายท่านเลยที่ปลดหนี้ที่แน่ๆมีอยู่พี่ผู้หญิงคนนึงไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะเพราะไม่ได้ขออนุญาตแกมาหาอาจารย์ถึงบ้านเลยค่ะแล้วก็บอกว่า เอาขนมมาฝาก <laughs> เขาบอกว่าอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยทำให้เขาปลดหนี้พอสามีแกเสียปุ๊บ แกเป็นหนี้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ทุกวันนี้หนี้หมดแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ในใจอาจารย์ว่าอยากให้ทุกคนหมดหนี้หมดสิน
อือฮึ ใช่ๆอยากให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินนะครับอยากให้ทุกคน
นะคะ นะแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของอาจารย์ด้วยเนาะนะคะประมาณนั้นนะบางคนเข้ามาถึงกับ
มีชีวิตที่ดีขึ้น ใช่ใช่ใช่ ใช่ <chuckles>
ไม่รู้เจตนาเพื่ออะไรไม่ทราบ อาจารย์ขอ3ตัวตรง
โอ้โฮ
ตรงๆเลยนะคะอาจารย์ก็แหมเกรงใจนะอาจารย์ก็พูดตรงๆเหมือนกันนะคะบอกว่า
<chuckles>
ขอ4 โมงเย็นของวันหวยออกได้ไหมคะ
อือฮึ
นะคะเพราะว่าไม่ทำไม่ได้หรอกค่ะไม่มีใครทำได้นะประมาณนะเราถือว่า
อืม
เรา
โอ้โฮ3ตัวตรงนี่
ใช้ความคาดว่า ความน่าจะเป็นของมันมากกว่าที่จะมาและเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆกับพวกเราดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ นะครับผม นะฮะแล้วก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ
ก็
แล้วก็
ขอให้กดช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์
กดใช่ นะครับกดแชร์นะครับก็
แล้วก็กดระฆังที่มี
กิ๊ งๆๆๆ
2ขีดกิ้งกิ้งเพื่อจะได้เป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความโชคดีรวยๆเฮงๆไม่รวย
นะ เพื่อรับ ข่าวสารของเรา ใช่ครับ ครับ ไม่เลิก
รวยเสีย
ให้เข็ด
ค่ะนั่นคือสโลแกนของช่องของเรากับบ้านดาวนำโชคนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
<chuckles> ใช่ครับผม ครับผมอาจารย์โอ๊ตหงส์ฝั่งธนครับผม
ค่ะแล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะในครั้งต่อไปค่ะแล้วพบกับพวกเราค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่เจอกัน โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อา <chuckles>